บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์ สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวัน สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์รับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่สิบสี่เดือนพฤศจิกายนในหัวข้อเรื่อง รอคอยพระเจ้า และพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม เพลงคร่ำครวญ บทที่สาม ข้อยี่สิบสองถึงสามสิบสามนะครับ พระธรรมเพลงคร่ำครวญบทที่สามข้อยี่สิบสองถึงสามสิบสาม ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ความรักมั่นคงของพระเจ้าไม่เคยหยุดยั้ง และพระเมตตาของพระเจ้าไม่มีสิ้นสุด เป็นของใหม่อยู่ทุกเวลาเช้า ความเที่ยงตรงของพระองค์ใหญ่ยิ่งนัก จิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าทรงเป็นส่วนของข้าพเจ้า เหตุฉะนี้ ข้าพเจ้าจะหวังในพระองค์ พระเจ้าทรงดีต่อคนทั้งปวงที่คอยท่าพระองค์อยู่ และทรงดีต่อคนที่แสวงพระองค์ เป็นการดีที่จะหวังใจและรอคอยความรอดจากพระเจ้า เป็นการดีที่คนเรา จะแบกแอกในปฐมวัย ให้เขานั่งเงียบๆอยู่แต่ลำพัง เพราะพระองค์ทรงวางแอกนั่นเอง ให้เขาเอาปากจดไว้ในผงคลีดิน ถ้าทำดังนั้นจะรอยจะมีหวัง ให้เขาเอียงแก้มให้ผู้ที่ตอบเขา ให้เขายอมรับความอับอายอย่างเต็มเปี่ยมเถิด โดยว่าพระเจ้า จะไม่ทรงละทิ้งเป็นนิจดอก แม้พระองค์ทรงกระทำให้เกิดความเศร้าโศก พระองค์จะทรงพระกรุณา ตามความรักมั่นคงอันล้นเหลือของพระองค์ เพราะพระองค์ทรงกระทำให้ใครเกิดความทุกข์ใจ หรือให้ลูกหลานมนุษย์มีความโศกด้วยชอบพระทัยก็หามิได้ คุณผู้ฟังครับผู้เผยพระวจนะเยเรมีบันทึกด้วยความโศกเศร้าอย่างสุดซึ้ง ถึงการทำลายล้างกรุงเยรูซาเล็มโดยพวกบาบิโลน และการที่ชนชาติของท่านต้องตกไปเป็นเชลยว่า กรุงที่คับคั่งด้วยพลเมืองมาอ้างว้างอยู่ได้หนอยูดาห์ได้ถูกกวาดไปเป็นเชลยได้รับความทุกข์ใจต้องทำงานอย่างทาส คุณผู้ฟังครับท่านได้รับการทรงเรียกให้เป็นผู้เผยพระวจนะแก่ยูดาห์ซึ่งเริ่มต้นขึ้นในรัชสมัยของกษัตริย์โยสิยาผู้ชอบธรรมการปฏิรูปศาสนาของโยสิยานั้นไม่ยั่งยืน และชนชาตินี้ก็หันกลับไปนับถือรูปเคารพอย่างรวดเร็ว เยเรมีเผยพระวจนะถึงการถูกเนรเทศไปเป็นเชลยเป็นเวลาเจ็ดสิบปี และการกลับจากการเป็นเชลยของชนชาติอิสราเอลแม้ท่านจะต้องทนทุกข์ทรมานทั้งในชีวิตส่วนตัวและบทบาทในฐานะผู้เผยพระวจนะ แต่ท่านก็ยังคงแสดงความหวังและความไว้วางใจในพระเจ้าและยืนหยัดมั่นคงในความเชื่อของตนโดยกล่าวว่า ความรักมั่นคงของพระเจ้าไม่เคยหยุดยั้งและพระเมตตาของพระองค์ไม่มีสิ้นสุดเป็นของใหม่อยู่ทุกเวลาเช้าความเที่ยงตรงของพระองค์ใหญ่ยิ่งนัก นะครับเราจึงแบ่งปันความหวังอันใหญ่ยิ่งนี้ได้ เมื่อเรารอคอยพระเจ้าอย่างอดทนและไว้วางใจพระองค์ที่จะทรงกระทำกิจในชีวิตของเรา คุณผู้ฟังครับ เมื่อประเทศต้องเข้าสู่สงครามกลางเมือง ผู้ที่มีอำนาจได้เกณฑ์ชายคนหนึ่งเข้าเป็นทหาร แต่เขาปฏิเสธว่า ผมไม่อยากมีส่วนในการทำลาย และนั่นหมายถึงประเทศของเขาเอง และเขาก็ออกจากประเทศไปแต่เขาต้องไปติดอยู่ที่สนามบินของอีกประเทศหนึ่งเพราะเขาไม่มีวีซ่าเข้าประเทศที่ถูกต้อง เป็นเวลาหลายเดือนที่พนักงานในสนามบินมอบอาหารให้ชายคนนี้และมีหลายพันคนติดตามทวิตของเขาเมื่อเขาย้ายไปตามอาคารต่างๆในสนามบินถักผ้าพันคอและรอคอยด้วยความหวังเมื่อได้ยินเรื่องราวของเขา ชุมชนหนึ่งในแคนาดาจึงรวมเงินกันแล้วก็หางานและบ้านให้กับเขา คุณผู้ฟังครับ ในพระธรรมเพลงคร่ำครวญได้พูดถึงการร้องไห้ของเยเรมี ผู้ซึ่งรอคอยพระเจ้าและรอคอยการสิ้นสุดของบทลงโทษเนื่องจากบาปของประชากรของพระองค์ เยเรมียังคงเชื่อในองค์พระเจ้านิรันดร์ผู้ที่ท่านรู้ว่าไว้วางใจได้ ซึ่งกล่าวไว้ดังนี้ว่าพระเจ้าทรงดีต่อคนทั้งปวงที่คอยท่าพระองค์อยู่ ประชากรของพระเจ้ามีความหวังใจได้แม้ในเวลาที่ปัญหาท่วมท้น และทางแก้ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ แม้ว่าพวกเขาจะต้องถ่อมใจลงยอมรับการสั่งสอนของพระเจ้าพวกเขาก็ยังยึดในความจริงที่ว่าถ้าทำดังนั้นชรอยจะมีหวัง นะครับคนเหล่านั้นที่รู้จักพระเจ้าจะพบกับความหวังที่มาจากพระองค์ซึ่งกล่าวไว้ในพระวจนะว่า เป็นการดีที่จะหวังใจและรอคอยความรอดจากพระเจ้า คุณผู้ฟังครับ เมื่อไม่มีคำตอบหรือว่าทางออกที่แน่ชัด ก็ขอให้เราได้รอคอยพระเจ้าผู้ทรงพิสูจน์พระองค์เองแล้วว่า พระองค์ทรงสัตย์ซื่อในการช่วยเราครั้งแล้วครั้งเล่า คุณผู้ฟังครับสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณได้ใช้เวลาลองคิดและใคร่ครวญดูว่า เมื่อคิดถึงเรื่องการรอคอยพระเจ้าคุณนึกถึงเรื่องใด และ ทำไมการรอคอยจึงเป็นเรื่องยากและพระเจ้าทรงอยู่กับคุณในการรอคอยนั้นอย่างไรบ้าง และมาถึงในช่วงเวลาที่เราจะสงบใจร่วมกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์เจ้าข้า ขอทรงโปรดช่วยให้ข้าพระองค์รอคอยพระองค์ด้วยความอดทน เพื่อที่ชีวิตของข้าพระองค์ จะเป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ปีใหม่นี้มานาประจำวันมีโครงการพิเศษให้แล้วแต่ถวายเพื่อให้ทุกท่านมีส่วนร่วมในพันธกิจโดยเมื่อท่านถวายสนับสนุนพันธกิจท่านจะได้รับสมุด planner พร้อมสติกเกอร์สีสันสดใสเป็นของที่ระลึกสอบถามรายละเอียดได้ที่โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก หรือเว็บไซต์ ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี พร้อมลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบห้า เดือนธันวาคมตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนี้ คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้ ต้องการติดต่อมายังสำนักงาน ผ่านช่องทางดังนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรจากหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวันตู้ปนสามห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านสวัสดีครับ
Oh, no, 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 no. Yeah. อาจจะมีบางครั้งที่เราเจอวันร้ายๆในเวลาที่ใจต้องหมดสิ้นหวัง เดินคนเดียวบนหนทางที่ดูช่างยาวไกล แล้วจะมีผู้ใดจะมาช่วยเรา พระเยซูยังรักเราอยู่จะคอยดูแล เราอ่อนแอพระองค์ให้ความเข้มแข็ง เป็นกำลังและเรี่ยวแรงให้เราเดินก้าวไป ขอให้เราได้วางใจในพระองค์ เมื่อใจปวดร้าวเจ็บกับความทุกข์ใจ กับความเลวร้าย หมดและจนหนทาง จะอธิษฐานให้พระองค์คอยดูแลทุกอย่างฝากความหวังที่พระองค์ จะพึ่งพาพระองค์ผู้เดียว พระเยซูยังรักเราอยู่จะคอยดูแล เราอ่อนแอพระองค์ให้ความเข้มแข็ง เป็นกำลังและเรี่ยวแรงให้เราเดินก้าวไป ขอให้เราได้วางใจในพระองค์ เมื่อใจปวดร้าวเจ็บกับความทุกข์ใจ กับความเลวร้าย หมดและจนหนทาง จะอธิษฐานให้พระองค์คอยดูแลทุกอย่างฝากความหวังที่พระองค์ จะพึ่งพาพระองค์ผู้เดียว เมื่อใจปวดร้าวเจ็บกับความทุกข์ใจ กับความเลวร้าย หมดและจนหนทางจะอธิษฐานให้พระองค์คอยดูแลทุกอย่างฝากความหวังที่พระองค์ จะพึ่งพาพระอ ผู้เดียว Mm. Oh, Jesus. Oh, thank you, yeah. Oh, yeah.